Versys สามร้อย นะครับผมมาติดตั้งไฟสปอตไลท์ในรุ่น สี่สิบห้า วัตต์นะครับ หรือรุ่น ห้าสิบ วัตต์นี่แหละครับ ดวงจะเท่ารุ่น สี่สิบ วัตต์นะครับ แต่แสงจะได้กว้างกว่านะครับ อันนี้ไฟต่ำนะครับ อันนี้ปิดนะครับ อันนั้นไฟหน้าเดิมๆสีส้มนะครับผม อ่า อันนี้ไฟสปอตไลท์รุ่น สี่สิบห้า วัตต์นะครับ อันนี้สูงต่ำพร้อมกันนะครับ ไฟพาร์ทนะครับ ก็เป็นเหลืองล้วนนะครับผม กดได้ตามมือนะครับ กดไฟสูงค้างก็เปิดเป็นเหลืองล้วนแบบนี้นะครับ เปิดตามอยู่กดพาร์ทได้เลยนะครับผม มันจะตัดเป็นสูงเลยนะครับผม อ่า ต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกัน อ่า เดี๋ยวให้ดูตัวแสงสปอตไลท์ติดรถนะครับผม อ่า นี้สปอตไลท์โรงงานนะครับ แสงประมาณนี้นะครับ ให้ดูแสงนะ ปิด เปิดนะครับ อันนี้ของโรงงาน มันจะได้กว้างนะครับ แต่ถ้าอยากส่องถนนนะครับ ก็มาของเรานะครับ SUNBEAM อ่า สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ ประกัน หก เดือนทั้งระบบติดตั้งครับ